สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันพฤหัสเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo ค่ะ แน่นอนว่าพี่หมอยินดีต้อนรับคนวันพฤหัสคลิปนี้จะต้องเป็นคลิปของคุณแน่นอนนะคะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้หรือว่าเปิดไพ่กันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของ การงานแล้วก็การเงินเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะ เพราะว่าอ่ะตอนนี้มันก็เดินทางมาเกือบๆจะครบสองอาทิตย์แล้วก็มาทยอยฟังดวงครึ่งเดือนหลังกันดีกว่าเนาะ อ่าถ้าคนวันพฤหัสพร้อมแล้วนะคะ พี่หมอก็จะไม่เกริ่นอะไรเยอะละ เรามาเริ่มดูคำทำนายของไพ่กันเลยดีกว่า เริ่มกันจากที่เรื่องของการงานก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ นะพี่หมอเป็นตัวแทนคนวันพฤหัสนะคะ ในการเปิดไพ่ ขอดูการงานของคนวันพฤหัสในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมหน่อยนะคะ สิบถ้วย หนึ่งดาบ สี่ดาบ อืม แปดไม้ หกไม้ โอเค Justice สองไม้ เก้าเหรียญ Emperor แปดดาบ อืม นะ จบด้วยแปดดาบ แต่จริงๆแล้วมันก็พี่หมอมองว่ามันเป็นสองอาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่ energy ค่อนข้างดีนะคะ แม้ว่าจะเจอแปดดาบตอนจบแต่เดี๋ยวจะอธิบายหรือว่าบอกแล้วกันว่าเห็นอะไรในแปดดาบนี้นะคะ เราเริ่มกันใน part ดีก่อนเลย เพราะว่าแทบจะไม่มีอะไรให้อ่านเสียเลยแหละนะ คนวันพฤหัสนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปนิดนึง อาจจะเป็นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาหรือก่อนหน้านั้นไปอีกก็ได้นะคะ คุณอยู่ในช่วงของปัญหานะ มีปัญหาหน้าที่การงานมีปัญหาติดขัดต่างๆนานา แล้วก็ได้ดำเนินการแก้ไขไปแล้ว ในช่วงระยะเวลาสองอาทิตย์นี้เนี่ย เหมือนกับเป็นช่วงของการหยุด หยุดปัญหาทั้งหมด จะบอกว่าจบก็ได้นะ พี่หมอมองว่ามันเคลียร์ได้นะ ไม่ว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะแก้ได้หรือไม่ จะบอกว่าแก้ได้ก็ไม่ได้ ถ้าแก้ได้มันก็จบแล้วเนาะ ต้องบอกว่าถ้าไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะรู้สึกว่ามันแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ตาม แต่ในช่วงสองอาทิตย์นี้พี่หมอมองว่าสิ่งที่เป็นปัญหาของคุณเนี่ยมันเคลียร์ มันจบ อ่า มัน มันเคลียร์นั่นแหละ ก็คือมันหายไปเลย ปัญหาเนี้ยนะคะ มันหยุดแล้ว มันจบแล้ว ไม่ต้องไปแก้แล้ว ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับมันแล้ว เท่านั้นเลย คือที่ชะงักไปเนี่ย พอ พอจะบอก คือเราคิดตามในหัว พี่หมอเนี่ยคิดตามในหัวไป แล้วก็ว่า เอ๊ะ เขาจะจบด้วยวิธีไหน ซึ่งก็นึกขึ้นได้ว่า เออ เราอ่านภาพรวมอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ ให้ระบุลงไปว่ามันจะจบอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันก็จะดูแบบ เดี๋ยวมันจะยาวไปแหละแหละ เอาเป็นว่าให้พูดแบบรวบรัดก็คือทุกคนเนี่ยจะจบปัญหาเนี่ย ปัญหาเนี่ยมันจะคลี่คลายไป มันจะเคลียร์ไป มันจะไม่มายุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณแล้ว พี่หมอมองว่ามีประเด็นของเรื่องคนด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีในลักษณะของการผิดใจ อ่า ผิดใจหรือว่า อ่า ขัดแย้งอะไรกับใครก่อนหน้านี้ แล้วมีความพยายามในการจะแก้ปัญหานั้น อ่า มี มีความพยายามในการที่จะทำให้ปัญหามันคลี่คลายอะไรใดๆก่อนหน้านี้เนี่ยอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรกับคุณเลย รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ต้องการคำแก้ตัว ฉันไม่ได้อยากฟัง ฉันไม่ได้อยากรู้ อ่า เขาไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเรา มากระทั่งในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ย ปรากฏว่าถามว่าเขาให้ความร่วมมือกับเราหรอ ก็มีส่วน บางคนก็เป็นแบบนั้น แต่ในขณะที่บางคนเขาเขาก็อาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรกับเรา แต่ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไปค้นพบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เออ คุณไม่ได้ผิดนะ หรือว่าจริงๆมันไม่มีใครผิดเลย แต่มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิด หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ มันก็เลยทำให้ปัญหามันหายไปแบบงงๆอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่พี่หมอเห็น คือมันนึกจะหยุดก็หยุดไปเลย ปัญหาเนี้ยมันนึกจะหายก็หายไปเลย มันเคลียร์ก็เคลียร์ไปเลย โดยที่เอาจริงๆพี่หมอมองว่าจะบอกว่าคนวันพฤหัสไม่ได้แก้ มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เห็นแหละว่ามันมีการพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ แต่ว่าในช่วงสองอาทิตย์นี้มันเหมือนกับ อยู่ๆเรื่องมันก็จบอ่ะ คุณไม่ต้องแก้แล้ว คุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะคะ มัน มันเคลียร์ไปเองโดยอัตโนมัติประมาณนี้เท่านั้นเองเนาะ แล้วก็ อ่า ข้อดีเนี่ย นอกจากเรื่องของปัญหาที่เคยมีที่พูดไปแล้วนะคะ ในหลายๆคนเลย เพราะมันเป็นพลังงานที่โดดเด่นมากๆนะ คนวันพฤหัสช่วงสองอาทิตย์นี้คุณค่อนข้างได้รับความร่วมมือจากคนอื่น หากใครทำงานในลักษณะของการต้องเจรจา ต้องติดต่อ ต้องประสานงานนะคะ งานที่ต้องการความร่วมมือจากคนอื่น งานที่ทำเป็นทีม บอกเลยว่า สำเร็จลุล่วงดีราบรื่นอ่ะอันนี้ก็คือข้อดีของช่วงสองอาทิตย์นี้แล้วก็หลายคนที่กำลังรอการเปลี่ยนแปลงนะคะอยากให้หน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะของความก้าวหน้าบางคนอ่ะ บางคนอาจจะกำลังรอคำตัดสินอะไรบางอย่างช่วงนี้มีอ่ะมีนะรอคำตอบรอการตัดสินรอข่าวดีไปในลักษณะที่ ทำให้งานของเราเนี่ยก้าวหน้าขึ้นเนี่ยในช่วงสองอาทิตย์นี้คุณจะได้รับ เรื่องนั้นเข้ามานะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปทำงานในที่ที่มันแบบ เอ่อถ้าเอาคำพูดง่ายๆก็คือที่ที่มันดีกับเรานะมีเกณฑ์แต่บางคนมันจะพิเศษกว่านั้นนะคะมันจะไม่ใช่แค่ดีกับเราอย่างเดียวแต่มันดีกับเราในอนาคตได้ด้วยหมายถึงในตำแหน่งอ่ะในการบางคนลุ้นการเลื่อนขั้นการเดินทางไปทำงานตรงนี้ มีส่วนอ่ะดูซิผลงานของคุณ ดีไหมเขาดูนะไม่ใช่พี่หมอดูอ่ะมีคนรอดูเจ้านายหรืออะไรใดๆรอดูว่าผลงานของคุณดีไหม อ่ะส่งให้ไปทำงานที่นี่ทำดีกลับมาได้เลื่อนขั้นทำนองนี้นะคะก็จะมีเกณฑ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะถือว่าอย่างที่พูดแหละสองอาทิตย์นี้มันแทบจะไม่ได้เป็นสองอาทิตย์ที่เครียดอะไรเท่าไหร่เลยนะคะ ทีนี้แปดดาบคืออะไรนั่นแหละก็คือปัญหาและอุปสรรคของคุณในช่วงสองอาทิตย์นี้แต่ว่าพี่หมอมองว่า energy ของแปดดาบมันเกิดอยู่ประมาณช่วงปลาย ปลายเดือนหรืออาทิตย์สุดท้ายของเดือนสิงหานะคะ อาจจะมีในลักษณะของ คำสั่ง นะ ข้อระเบียบข้อบังคับบางอย่างเข้ามาสตั๊กคุณหรือว่าทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในช่วงระยะเวลานั้นไม่ไม่ได้ตลอดทั้งสองอาทิตย์อย่างที่พูดไปแล้วว่า energy เนี้ยมันไปเกาะอยู่ช่วงปลายเดือนนะคะก็จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายหรืออาทิตย์สุดท้ายนั่นเองนะ ก็อยากจะให้ จริงๆมันระวังไม่ได้พี่หมอมองว่าไพ่แปดดาบตรงนี้เนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ค่ะบางทีมันอาจจะมากับความรับผิดชอบที่คุณได้รับในช่วงเนี้ย ข้อกำหนดเช่นเวลา อ่ะคุณไปคุณก็ทำงานของคุณเป็นปกติเนาะแล้วอยู่ๆในช่วงอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยเจ้านายก็สั่งงานนึงให้คุณซึ่งงานเนี้ยมันเป็นหน้าที่ที่คุณเพิ่งได้รับมาที่คุณแบบ เพิ่งได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรที่พี่หมอพูดไปในช่วงสองอาทิตย์แล้วมันเข้ามาในปลายปลายเดือน ปรากฏว่าข้อกำหนดหรือว่าเงื่อนไขของมันก็คือคุณจะต้องทำงานนี้ให้เสร็จ ภายในระยะเวลาเดือนนี้ซึ่งโอ้โหเหลืออีกอาทิตย์เดียวเองจะทำยังไงให้ทันอะไรประมาณนี้นะคะคือมันเป็นสิ่งที่คุณเลี่ยงไม่ได้ ไพ่ใบนี้พี่หมอมองว่าทำได้ดีที่สุดก็คือพยายามทำอย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้ นะคะแล้วก็อยากจะเตือนอีกเรื่องนึงมีความมี justice ขึ้นมีความแบบขึ้นแปด ดาบมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติดเดวิลมาให้เราทายเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามองว่ามันสามารถเป็นเรื่องนั้นได้เหมือนกันเนาะก็คือในเรื่องของการทำอะไรผิด แต่มันเป็นในลักษณะของการมีคนมาขอร้องให้ทำในระยะนี้ใครทำงานสายช่วงนี้คุณกำลังขาขึ้นนะจริงๆคนวันพฤหัสขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีคนเข้าหาคุณเยอะ ระวังการ ขอร้องการถูกขอให้ช่วยในเรื่องที่มันผิด นะผิดกฎระเบียบบริษัทผิดกฎองค์กร ผิดศีลธรรม ก็ระมัดระวัง เพราะพี่หมอมองว่าคนวันพฤหัสเนี่ยแอบอึดอัดกับการร้องขอของคนคนนี้มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะเลี่ยงความผิดนี้ไม่ได้ถามว่า ไม่ใช่ความผิดขอโทษค่ะเลี่ยงการกระทำนี้ไม่ได้ถามว่าถ้าสมมุติอ่ะมันมีความจำเป็นนะพี่หมอ ที่หนูต้องทำ หนูก็ไม่ได้อยากทำเลยมันจะส่งผลไหม ในเดือนนี้ ยังค่ะอันนี้พูดตรงๆอะเนาะในเดือนนี้ยังเพราะว่า เหตุการณ์นี้มันจะเข้ามาปลายเดือน แต่มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะทำหรือจะไม่ทำถึงแม้ว่าแปดดาบจะเป็นไพ่ในลักษณะของการที่เราปฏิเสธอะไรยากมากๆอึดอัดกับอะไรหลายๆอย่างที่มันพุ่งเข้ามาหรือมันบังคับเราในช่วงนั้นในเรื่องนั้น แต่เราสามารถสามารถที่จะ ทำได้หมายถึงว่า สู้กับมันได้แต่มันสู้ยากหน่อยเพราะฉะนั้น อยู่ที่คุณ <laughs> ก็คือ เราพร้อมไหมล่ะที่เราแบบจะสู้กับเขาอะไรเงี้ยถ้าเราสังเกตจากหน้าไพ่นะคะอ่ะเราดูหน้าไพ่อันนี้ก็ได้ เราจะเราจะเห็นว่า เนี่ยองค์พ่อของเราเนี่ยเต็มไปด้วยผ้าพันแผลเนาะเพราะว่าขยับไม่ได้ขยับไปก็เจ็บมีแต่ดาบรายล้อมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ถึงกับขยับไม่ได้อะทุกคนแต่ว่ายิ่งขยับยิ่งเจ็บ มันก็ต้องเลือกแหละอ่ะให้พูดกันตรงๆเนาะเราเห็นอยู่ว่าเราอยู่ในใน part ของความสุ่มเสี่ยง เราก็อาจจะต้องเลือกว่าเราจะยอมเจ็บที่ตัวเราหรือว่าเจ็บตอนเนี้ยหรือว่าเราจะยอมไปเจ็บในอนาคตในอนาคตถ้าเกิดเรา เราไม่ขยับเลยเรายอมเป็นแบบเนี้ยพี่หมอพี่หมอมองว่ามันอาจจะกลายเป็นสิบดาบก็ได้หนักกว่านี้อีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยอมเจ็บในวันนี้ยอมผิดใจกับเขาในวันนี้ยอมอึดอัดใจในวันนี้ดีกว่า ถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะยังไม่เกิดในเดือนนี้แต่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเกิดในอนาคตแน่นอนไม่งั้นไม่ขึ้นไพ่ลักษณะประมาณนี้มาเตือนนะคะเอาเป็นว่าก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันอาจจะไม่ได้เกิดพลังงานนี้กับทุกคนนะอย่าลืมว่ามันคือการอ่านดวงรวมนะคะเพราะว่าใน part ดีมันก็ขึ้นเยอะขาขึ้นเอยอะไรเอยมีการเปลี่ยนแปลงมีการได้โยกย้ายมีการได้ เปลี่ยนจากสิ่งที่มันแย่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหลายคนเนี่ย มีเกณฑ์ขยับปรับตำแหน่งแต่อาจจะต้องผ่าน ผ่านอย่างที่บอกก่อนเนาะการทดสอบหรืออะไรใดๆก่อนในช่วงนี้ เราถึงจะได้รับข่าวดีข้อนั้นมานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการเงินของคนวันพฤหัสช่วง สองอาทิตย์ สุดท้ายนี้กันบ้างดีกว่า การเงินคนวันพฤหัสนะคะ The Lover เออไม่ใช่ Queen ขอโทษทีค่ะ Strength เนาะ The Strength Queen ถ้วย The Fool ห้าเหรียญ หนึ่งไม้ ใบนี้มันเป็นไพ่พิเศษนะคะทุกคน พี่หมอก็จะเรียกว่าไพ่องค์พ่อแหละ จะมีไพ่พิเศษอยู่สองใบก็คือองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็ พระแม่ลักษมีนั่นเองนะคะ สี่ถ้วย สี่ดาบ แล้วก็ ไฮโรแฟนต์เนาะ ช่วงนี้อาจจะต้องประหยัดเงินหน่อยนะคะทุกคน พี่หมอมองว่าคนวันพฤหัสช่วงนี้ใช้จ่ายค่อนข้างแบบ หมดไปกับเรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องของการ เรื่องของความสุขนิยม สุขนิยมก็คือการซื้อความสุขให้ตัวเอง สุขนิยมของพี่หมอนะ ใน ใน ในความหมายของพี่หมอเนี่ย ความสุขนิยมเนี่ย มัน มันเป็นเหมือนกับ การปรนเปรอตัวเองอะ เพราะฉะนั้นก็ตีความเป็นความสุขที่คุณชอบในแต่ละเรื่อง แต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ บางคนเป็นเรื่องกิน บางคนเป็นเรื่องเที่ยว ซึ่งตรงเนี้ยได้ทั้งสองเรื่องเลย เรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนที่เรารัก อาจจะเป็นคู่รักอย่างเงี้ย อ่ะ บางคนเปย์แฟนนะ ก็ขึ้นนะคะ อ่า หรือว่าเป็นสิ่งของที่เราอยากได้ที่เราต้องการเป็นเวอร์ชั่นกิเลสอะ เราอยากได้ เราอยากมี เราอยากซื้อ ช่วงเนี้ยจะใช้เงินกับอะไรแบบนั้นเยอะมาก บางคนมีการหยิบเอาเงินในอนาคตมาใช้ ไม่ใช่เงินเก็บด้วยนะ คำว่าเงินในอนาคตของพี่หมอเนี่ย มันหมายถึง อ่ะ บางคนทำงานเป็นพนักงานเงินเดือน เดือนเนี้ย อ่ะ เดือนที่ผ่านมาเงินมันออกไปแล้ว ถูกไหม เดือนเนี้ยเราทำงานแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันของเราไป เพราะเราก็รู้แหละว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเงินก็ออกอยู่ดี คำว่าเงินในอนาคตของพี่หมอก็คือเงินที่คุณคิด ว่าเดี๋ยวมันจะได้มา อ่า ทีนี้ไอ้ part พนักงานเงินเดือนหรือคนที่มีเงินเข้าทุกเดือนเนี่ย แล้วหน้าที่การงานมั่นคงก็ไม่ค่อยน่าห่วง แต่พี่หมอมองว่าบางคนเนี่ยเงินในอนาคตมันอาจจะอยู่ในความที่ไม่ค่อยแน่นอน นะ อย่างเช่นพนักงาน อิสระอาชีพฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่า พ่อค้าแม่ค้าอะไรก็ตาม อันนี้พี่หมอพูดแม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำมีเงินเดือนประจำบางคนใช้คำว่าบางคนนะเพราะมันไม่ทุกคน ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้เขาจ้างเราพรุ่งนี้เขาไม่จ้างทำยังไงล่ะ ทุกคนเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่าเงินในอนาคตหมายถึงเงินที่มันยังไม่ได้อยู่กับเราอ่ะมันยังไม่ได้เข้ามาหาเราจริงๆแต่เราแค่คิด เราแค่คิดว่าเงินนี้เดี๋ยวเราจะได้มา เออเดี๋ยวยังไงเราก็ได้เงินนี้มาเพราะฉะนั้นเงินในปัจจุบันที่มันมีกับเราใช้ก่อน เออใช้ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเงินก็มาซึ่งบอกเลยว่าในเดือนนี้ถ้าจะช็อตมันจะช็อตเพราะพฤติกรรมเหล่านี้นั่นเองนะคะนั่นก็คือความฟุ้งเฟ้อความสุขนิยมนะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะอันนี้พัดตอนแรกว่าจะอ่านรายรับก่อนไปไปมาๆก็เจาะไปที่ประเด็นของรายจ่ายก่อนเพราะว่าไพ่เขาขึ้นเตือนมาในลักษณะของการต้องประหยัดต้องมัธยัสถ์นะคะเพราะว่าเห็นว่ามีเกณฑ์ช็อตเกิดขึ้นในช่วงสองอาทิตย์นี้ นะเอาเป็นว่าอ่ะไหนๆก็เจาะประเด็นรายจ่ายก็พูดไปก่อนนะคะอ่ะนอกเหนือจากเรื่องของความสุขนิยมการเปย์แฟนการ อ่าซื้ออ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะซื้อของฟุ่มเฟือยการกินการเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รายจ่ายอื่น ก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องที่พี่หมออยากจะให้ระวังก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็รายจ่ายในลักษณะที่ เอ่ออันนี้มองว่ามันเป็นได้หลายเกณฑ์เลยนะ เงินหายมันไม่ถือเป็นรายจ่ายเนาะแต่เป็นเป็นการเสียเงินอะเออเกณฑ์เสียเงินแล้วกันก็คือเงินหายลืมทำของมีค่าหายเงินหายอะไรประมาณนี้ค่ะกระเป๋าสตางค์หายไปวางลืมไว้ที่ไหนไม่ทันระวังอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์เอาเป็นว่าให้ระมัดระวังแม้กระทั่ง มิจฉาชีพมาเอาเงินไปก็ขึ้นนะคะ นะเอาเป็นว่าในช่วงระยะเวลา สองอาทิตย์นี้เนี่ย พี่หมอบอกว่าคุณมีเกณฑ์ถูกหลอกง่ายเหมือนกัน ถามว่าคุณเป็นคนที่แบบถูกหลอกง่ายขนาดนั้นหรอจริงๆคนวันพฤหัสอ่ะพื้นฐานไม่ได้เป็นคนที่โดนหลอกง่ายอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าในช่วงสองอาทิตย์นี้เหมือนกับถ้าคุณอยากจะใช้เงินไปกับเรื่องอะไร พึงพอใจจะใช้เงินกับเรื่องอะไรก็ตามคุณจะไม่ค่อยคิดเออจะไม่ค่อยคิดนะคะมันก็จะมีเกณฑ์เสียพอเสียเมื่อไหร่ถึงจะคิดได้เสียเมื่อไหร่ถึงจะเริ่มหยุดช็อตเมื่อไหร่ก็จะเริ่มเบาอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราระวังเอาไว้ก่อนจะดีกว่านะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะเสียเงินให้กับญาติผู้ใหญ่ในลักษณะของเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะแต่ว่า ถ้าเป็น part สุขภาพไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าญาติผู้ใหญ่ก็ตามนะ อาจจะไม่ได้ร้ายแรง เดี๋ยวเรามารอฟังความรักกับสุขภาพเราก็จะเห็นว่าสุขภาพเราแย่แค่ไหนดีแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเครียดว่าอุ๊ยป่วยหรอนู่นนี่นั่นนะไม่นะบางทีเราอาจจะแค่ไปซื้อยงซื้อยาซื้อวิตามงวิตามินบำรุงบำรุงร่างกายก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปคิดว่าแบบ เอ่อเป็นเป็นการเสียแบบ เยอะๆสุขภาพป่วยหนักๆขนาดนั้นนะอย่าเพิ่งไปคิดล่วงหน้านะคะ แล้วก็ <coughs> เอ่อใครที่ มีลูกหนี้อ่ะ เราจะเริ่มเข้าสู่รายรับหรือว่ารายได้ต่างๆนานาแล้วกันเนาะในระยะสองอาทิตย์นี้นะคะใครมีลูกหนี้นะที่เขาแบบว่าเคยมาหยิบมายืมเราเคยช่วยเหลือเราเคยให้ไปใดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีความคาดหวังว่า เขาจะเอาเงินมาคืนเราเนาะเขาเขาอาจจะมารับปากแหละมาให้ความหวังเราอะไรใดๆพี่หมอมองว่าอย่าไปเชื่อเขามาก คุณต้องเร่งหาเงินจากทางอื่นสำรองไว้นะคะเพราะมองว่าอาจจะไม่ได้คืนหรืออาจจะได้คืนไม่ครบ รวมถึงการไปลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้าแล้วคาดหวังว่ามันจะได้ผลตอบแทนกลับมาในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะมันจะยังไม่ได้หรือได้ไม่ได้ได้อย่างที่คิดเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการมองหาแหล่งรายได้อื่นๆเข้ามาบ้างโชคลาภในระยะนี้ก็ยังไม่โดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าใครเนี่ยไม่ได้มีสายไม่ใช่ไม่ได้มีสายไม่ได้มีดวงในสายการเสี่ยงโชคเลยมาก่อนด้วยเนี่ยยิ่งไม่เข้าทางเลยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันจะดีกว่านะคะ ก็ จะประมาณนี้นะการเงินเหมือนกับ จริงๆแล้วเขาไม่ได้บอกว่าคุณน่ะไม่ได้มีความ ไม่มั่นคงแต่เขาแค่รู้สึกว่าถ้าเรายังใช้พฤติถ้าเรายังมีพฤติกรรมในการใช้เงินในการใช้จ่ายเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอาจจะไม่ดีนะเขาขึ้นเตือนในลักษณะของการต้องต้องเริ่มเก็บเริ่มออมต้องหัดมัธยัสถ์ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีรอบคอบในการใช้จ่ายให้มากขึ้นใช้กับเรื่องจำเป็นจริงๆหลายๆคนน่ะ พี่หมอมองว่ามีแหละมีสตางค์แหละมีเงินเก็บแหละแต่เงินเก็บเนี่ยก็คือมันก็คือเงินเก็บที่เราเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินไม่ใช่เอาไว้ใช้แบบฟุ่มเฟือยนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ๊ยพี่หมอจะพูดไงดีเหมือนพี่หมอไปยุ่งกับเงินคุณเลยเนาะเอาเป็นว่าเตือนกันเตือนกันตามไพ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอาจากหน้าไพ่เขาขึ้นมาลักษณะประมาณนี้มันอาจจะไม่ได้แย่นะแต่ถ้าเกิดว่า ยังทำพฤติกรรมแบบนี้ยังใช้เงินแบบซื้อความสุขให้ตัวเองอยู่ขนาดนี้ในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการงานกับการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะ ส่วนตัวมองว่ามันก็เป็นสองอาทิตย์ที่ ชิลๆสบายๆนะ ถ้าดูจากพฤติกรรมการใช้เงินแล้วเนี่ย ไม่เครียดอะไรเลยนะ ก็ถือว่า เอ่อ ไม่ได้แย่ แต่ว่าก็ถูกเตือนในหลายๆเรื่องนะคะ ที่ควรจะระวัง ยิ่งถ้าเราระมัดระวังเนี่ย มันจะดีกับเรา อารมณ์ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากให้ติดตามคลิปความรักกับสุขภาพ ซึ่งก็จะทยอยลงละค่ะ ใคร ใครตามมาก่อนหน้าจะรู้แหละว่า เดี๋ยวพอคลิปนี้ลงครบเจ็ดวันอ่ะ ก็จะกลับไปวนลงความรักความสัมพันธ์กับสุขภาพนะคะ ทีนี้ถ้าลงของอ่า ดวงครึ่งเดือนหลังจบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์การงานการเงินเนี่ย ก็จะเข้าสู่โหมดของการทยอยลงคลิป ดวงสิบสองราศีประจำเดือนกันยายนนะคะ ฝากทุกคนรอติดตามคลิป สิบสอง ราศีของพี่หมอด้วยเนาะ น่าจะทยอยเริ่มลงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า คิดเอาไว้นะคะ สิบเก้า สิงหาจะเริ่มลง เมษและนะ เมษเป็นราศีแรกประจำนะคะ ก็ฝากทุกคนให้ติดตามคลิปอื่นๆ คลิปใหม่ๆนะคะ pick a deck pickacard ช่วงนี้ทำเยอะมาก ใครชอบเล่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยให้พี่หมอด้วยนะคะ หรือว่าใครมีหัวข้ออยากให้ทำคลิปอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ พี่หมอก็จะพยายาม service ทุกคนให้ได้มากที่สุด หรือว่าอยากจะติอยากจะชมอะไรก็คอมเมนต์กันได้ค่ะ ในลักษณะของการที่มันสร้างสรรค์นะ ให้ให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ใช่ให้เราให้พี่หมอเนี่ยรู้สึกว่าเออเธอต้องไปปรับปรุงตรงนี้นะหรือถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์ชมก็ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจชั้นดีเช่นกันนะคะ เอาล่ะว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ